เราจะพาแฟนคลับขึ้นมา 6 คนนะคะ เป็นแฟนคลับที่มีหมายเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลข 4 หรือเลข 8 เท่านั้นนะคะ ใครมาเร็วได้ก่อนเลยนะคะรีบมาต่อแถวเร็ว
มีหรือเปล่า
ใช่
ลงท้ายด้วยเลข4กับเลข 8
เปิดบัตรประชาชนตัวเองดูเร็วเลข 4 กับเลข 8
มีไหมมีไหม
ถ้าคุณมีคุณจะได้สิทธิ์ขึ้นมาในการตอบคำถามไปตีท้ายบนเวทีนะคะ
อ่า
แฟนคลับทั้ง 6 คนนะคะก็จะได้ขึ้นมาข้างบนเวทีแล้วก็เอ๊ะข้างล่างใช่ไหมอยู่ข้างล่างค่ะ แล้วก็ตอบคำถามโดยการจับหูนะคะ แล้วก็ยกมือตอบคำถามถ้าใคร
ใช่
ถ้าใครตอบคำถาม เอ้ย ถ้าใครตอบได้แล้วก็ยกมือขึ้นเลย ใครเร็วใครได้นะคะ ยังขาดอีก
เหลืออีกหนึ่งท่านนะคะ
เหลือแค่หนึ่งคนนะคะ เปิดเลขบัตรประชาชนตัวเองดูเร็วมีใครมีเลข
เช็คเร็วเช็คเร็ว
4 กับเลข 8 หรือไม่
ง่ายนะคะทุกคนตอบได้เชื่อแบบนั้น
ใช่ง่ายมากๆมีแค่สามคำถามค่ะ
เราได้อ่านคำถามปุ๊บเราตอบได้เลยไม่ต้องคิดเลยแบบ
จริง
ง่ายมาก
ใครใคร
ครบแล้ว
ๆโอเค
เดี๋ยวเรียนเชิญอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะ
มาข้างหน้าได้เลยค่ะ
มามองหน้าพวกเราทั้งหกคน
ว้าใกล้
ค่ะ
วิผู้หญิงเพียงหนึ่งเดียวอยากให้ชนะเลยได้ไหม
จับหูเอาไว้ค่ะเตรียมจับหูเอาไว้
สู้ๆนะคะสู้ๆ
เราจะให้ทุกคนจับหู แล้วเราจะบอกคำถามข้อแรกแล้วหนึ่งสองสามใครยกได้คนนั้นยกได้เร็วที่สุดคนนั้นได้ตอบก่อน
ใช่
เตรียมพร้อม
นะ
ทดสอบความว่องไวในตัวคุณ
ไหมคะ มาข้อที่หนึ่งกันเลยดีกว่า
ข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ
ข้อที่หนึ่งนะคะจับหูค่ะ
จับหู ข้อที่หนึ่ง ใน MV Maeshika Mukanee มีขาไม้ตั้งอยู่ทั้งหมดกี่ขาคะ
อ้าว
มันต้องมีคนได้แล้ว
เอ๊ะง่ายดาย
เฮ้ยมีคนได้มีคนเดี๋ยวรอนับก่อน
นับก่อนนับก่อน
นับก่อนเอามือจับหูจับหู
นับก่อนจับหูก่อน จับหูก่อนอย่าเพิ่งค่ะจับหูก่อนหนึ่งสองสามยกมือ
อ่า
คนนี้คนนี้
ยื่นไมค์เลยค่ะ กี่ขาคะ
เอ๊ะคิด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 
ใน MV นะใน MV
ใน MV สา
สาม
ม
ตอบที่ชัวร์ไหมคะ
มั่นใจไหมคะ
อ่ะไปพูดอย่างนี้เขาก็ไม่มั่นใจสิ
คำตอบนี้เป็นคำ
มีใครมีคำตอบอื่นไหมในนี้
ยกได้เลย
ยกได้นะ
ค่ะไม่อ่ะมี member ที่ใช้ใน MV กี่คน
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊ก
คิดเร็วคิดเร็ว member คนไหนถือบ้าง
ใน MV เลย
จริงเหรอ
เฮ้ยคนนี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ่า
กี่ขาคะ เฮ้ย
อ่า
ห้า
ขา
มั่นใจไหมคะ
มั่นใจแล้วแหละ
มี5กับ3อันไหนจะถูกต้อง
เฉลยเลยนะเฉลย
เฉลยเลย
ก็คือคำตอบที่ถูกต้องคือ
เลย
5 ขาค่ะ ใจด้วย
มีใครบ้างในนั้นห้าคน
โอ้ใคร
แน่นอนคนแรก center พี่ฟอ
พี่ฟอ พี่สิตาพี่
สิตา นี่มามิงและค นี้
ค่ะ
ท่านนี้
ใช่5 คน
ไม่เป็นไรเรามีอีกสองคำถาม
ใช่แล้ว
ให้แก้ตัว
แต่ถ้าพี่เขาตอบได้อีกอะ
ถ้าพี่เขาตอบอีกก็ให้พี่เขาชนะเลยไหมคะ
อ่ะข้อที่สองข้อที่สองข้อที่สองคืออะไร
ข้อที่สองก็คือ ใครคือคนที่ควงไมค์ต่อจากพี่ฟอร์
เฮ้ยอย่าเฉลย
อย่าเพิ่งเฉลย
คุณอย่าแอบใบ้
อาจจะนับแล้วนะง่ายมากข้อนี้หนึ่งสองสามยกมือ
น้องพิมพ์ใช่ไหมคะ เอ๊ะจะถูกหรือเปล่า ใช่เปล่า
พี่ใหม่ว่าไงถูกหรือเปล่า
พี่คุณว่าแชมพูนี่
อุ้ยเออใช่แชมพูไม่ใช่หรอ
ยืนยัน ยืนยันคำตอบไหมคะ ยืนยัน
เฉลย
เป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะ
เป็นเพื่อนกันใช่ไหมเนี่ย
ห้ามหลุดแล้วนะอีกข้อนึงอ่ะ
สู้ๆนะคะ
จูๆนะ
จู่แล้วนะ
เออข้อสุดท้าย
สุดท้ายแล้ว
ข้อสุดท้ายก็คือ
ไม่ถ้าพี่สี่คนนี้มีคนตอบได้หนึ่งคนก็คือผู้เข้าชิงสามคน
ใช่
อีก
คุณยังมีโอกาส
ใช่ยังมีโอกาส
ใช่
ยังมีโอกาส
วิของรางวัลหรือเปล่า
แต่ถ้าสองคนนี้มีคนตอบได้อีกหนึ่งคนคนนั้นชนะไปเลย
ใช่ แล้ว
สู้
ข้อสุดท้ายค่ะก็คือ ใน MV แชมพูใส่ชุดสีอะไร
ๆใน MV
จับหูจับหู
ชุดไตรเวทของแชมพูใส่ชุดสีอะไร
สีค่อนข้างจัดจ้าน
ค่อนข้างจัดจ้าน
สีส้มหรือเปล่า
อย่าไปเดาให้ค่ะ
รู้เหรอคะ
หนึ่งสองยกมืออุ้ย
พี่
ท่านนี้ค่ะ
สีอะไรคะ
สีส้มเขาบอกสีส้มตามพี่เหมย
ตามพี่เหมย
มีไหมมีใครอยากแย้งไหม
อายุอยากแย้ง
มีเดี๋ยวเราให้นับก่อนหนึ่งสองสาม ท่านนี้ค่ะสีอะไรคะ สีแดง
สีส้มกับสีแดงจัดจ้านทั้งคู่
ใกล้ โอ้ยอย่างชมพูทุกคนทุกคนชอบนึกถึงสีอะไรอันนี้ใบให้ อะไรนะจะพู มีคนเปิด MV ดูนะ หนึ่งสองสามอุ้ยท่านนี้ท่านนี้ท่านนี้สีอะไรคะ สีอะไรนะ
สีเหลือง
เหลือง
พี่ออมคะเราให้ทุกคนตอบไหมคะแล้วมาเฉลยอีกทีว่าสีไหนชนะ
อ่ะให้ใบเลยให้ไล่เลยอยากได้สีอะไร
สามคน
คนแรกสีอะไรดีคะ
ไม่แต่ถ้าเขาตอบก่อนคนอื่นก็โดนแย่งคำตอบสิ
เรายังไม่ เฉลยแล้วให้คนแรก
แล้วถ้ามีคนอยากตอบสีซ้ำอ่ะ
อุ้ย ไม่ซ้ำห้ามซ้
อ้าวเดี๋ยวคนที่ตอบคนแรก
ใครได้ดีกว่า
ก็ได้
ย
ยกมือดีกว่า
ก็ได้อะ
ถ้าจะลองสุ่มดูลองสุ่มดูหนึ่งสองสามยกมือ สีชมพู
ใช่หรือเปล่า
กระซิบอะไรกันอะ
เขามีการซุบซิบกัน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาซุบซิบอะไรกัน แล้วเราก็ไม่มั่นใจด้วยว่าในสีใน MV คือสีอะไร ไม่เราจำได้จริงๆ
ตอนเนี้ยพี่กำลังถกเถียงกับแชมพูว่าแชมพูใส่สีอะไร
แป๊บนึงนะคะแม่
คือที่พี่เห็นอะมันเป็นอีกสีหนึ่งแต่แชมพูบอกว่าแชมพูใส่อีกสีหนึ่ง
ใช่ หนูใส่
อ่ะให้แชมพูเฉลยแล้วกัน
ในนี้จะบอกเอ้ย
มีคนตอบถูกไปแล้ว
คนสุดท้ายตอบอยากตอบไหมคะ หรือว่าตอบแล้ว ยัง
ตอบ
ตอบไหม
สีอะไร ชมพูชมพู
อุ้ยมีคนถูกอยากจะบอกแบบนี้
อ่ะแชมพูใส่สีอะไร
ใส่สี แดงค่ะ
ก็คือพี่ออม
บอก ว่าฉันใส่สีชมพู
โอ้พี่คิดว่าฉันใส่สีชมพูเหมือนกันเมื่อกี้พูดเลยรู้สึกว่ามันเป็นชมพูบานเย็นมันไม่ใช่สีแดงหรือว่าฉันตาบอดสี
เหมือนกัน
ใช่เหรอ
ใช่เห็นชมพูบานเย็นใช่ไหมใครเห็นสีแดงยกมือ อะไร
ถ้าวัน fitting อะเห็นใส่สีแดงแต่ใน
ทุกคนเปิด MV ดูเร็วค่ะเฮ้ยดูใส่สีแดง
MV เป็นสีชมพู
จริงๆ
โอเคเราจะเชื่อในแชมพูเราให้แชมพูเฉลยเพราะฉะนั้นสีแดงได้นะคะ
ใช่ สีแดง
อ่ะมีสามท่านที่เข้ารอบใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตสามท่านที่เหลือกับที่ได้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะ
อ่ะเหลือสามคนแล้วอะทำยังไง
ยังเหลือกันสามคนก็คือเราจะใช้วิธีการวัดดวงกันดีกว่า
วัดดวงกันไปเลยโอวาน้อยออก
น้อยออก ใช่แล้วถ้าเหลือสองคนก็ค่อยไปฉุบกันใครชนะก็ได้ของรางวัลไปเลย
แค่นั้นแหละ นี่นะคะของรางวัลสุดพรีเมียม พี่ยังไม่ได้เลยอ่ะ
ปฏิทินนะ
หัว มาเรามาโอละ
มีแล้วงั้นให้หนูไหมให้เราสิให้เขาไหมเขายังไม่มีอ่ะ
เสียสละให้เพื่อนๆนะคะ
โอ้ยเราวัดดวงกันดีกว่า โอวานอย ออก โอวานอย ออก
เฮ้ย
เอ้ย อันนี้คือได้เลยปะ
ต้องออกหนึ่งคนหรือเปล่าคะ
อ่ะต้องออกเหรอตกหนึ่ง
ออก คนไม่ออกครับ
อ๋อแล้วสองคนที่เหลือก่อนยิงฉุบโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
แล้วสองคนแล้วไปฉุบกัน
เอาละเอาละ
ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันแล้วนะคะตอนนี้
ปากกระเป๋า
ยิง
ชุบโอ้ยไม่เป็นไรนะคะ
คุณพี่คนนี้เป็นคนที่เคยได้ไปแล้วหรือเปล่าเอ้ยที่ได้ที่ซื้อไปก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราซื้อให้ค่ะ
โอเคก็มีเงินก็มีเงินจ่ายให้
โอเคขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวรับของรางวัลที่พี่ทีมงานนะคะขอบคุณ
รับของรางวัลที่พี่ทีมงานเลย
ดีใจด้วยนะคะ
ค่ะ จะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะเราก็จะมีมินิคอนเสิร์ตเราก็จะมีเกมสนุกสนุกอีกถ้าใครอยากร่วมเล่นกับพวกเราก็เรียนเชิญกันพรุ่งนี้อีกวันนึงนะค
ใช่
เตรียมตัวไว้ให้ดีเลย
ะ
แล้วเราก็เล่นเกมกันสนุกสนานไปแล้ว เพลง ต่อไปเลยไหมทุกคนอยากจะชมหรือยังคะ อะไรนะ อยากแล้วหรือไม่อยากนะ